ไอ้บูมอย่าทำอะไรบูมไอ้บูมทำอะไรกูไอ้บูมกระดึบกูทำไม
กูทำอะไร
ไอ้บูมอย่าถอยไป บูมไม่อย่าใส่ตรงนั้น ไม่เอาตรงคอกู
เฮ้ยโร โรแมนติกนะ
ไอ้บูม
เฮ้ยหันหลังเลยเหรอ
ได้โอ้เขา
ไอ้บูมจะจับกูหันหลังบูม ไอ้บูมทำเหี้ยไอ้บูมไอ้บูมตัวมันโยกด้วย
เอ้ย
รักเข้าไป
ยี่ต้อง
ไก่อยู่ไหนวะ
มึงกดเอชิปแท็บแล้วก็ตามพวกกูอะไรก็ได้นะมาลองฝึกเล่นดูก่อน
ไม่รู้แม่งคือด่านด้วย
อือฮึ
โอ้ย เหี้ยขึ้นถึงละ
อ่ะจับดิ
โอ้ย
เออตายแล้ว
โอ้เหลือเกิน
เสียงพวกมึงนี่ คิดดีไม่ได้
ขึ้นไป อ่ะ
เหี้ยขึ้นไม่ได้
เออนั่นแหละเอาเลยเออเสร็จแล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอเคเขาเจอพลาดบนนี้ด้วย
อ่ะอีกอันหนึง กูทำอันนี้อยู่อันนี้หมูปะวะ
กูเจอรูปปั้นรูปปั้นหมาตรงนี้ป่ะ
ขึ้นไป เอามาให้กู
ทิ้งเข้าไปแล้ว ท็อปดูกูท็อปดูดูกูกูดูกู
มือไหนอ่ะ
อยู่วันนี้วันนี้ภูเขาอะภูเขาข้างหลังอะ
เสร็จแล้ว
มาแล้วอู้ไอ้ท็อปดูแต่แต่แต่
มาเลย
แต่ ดีดา ดา
นายทำได้
เฮ้ยเหี้ยหาย
นี่แหละลากแม่งเข้าป่าเลยอีกรอบ
เอาอยู่ได้สัก ดูอยู่รูปปั้นหมาแบบ
อันนี้รูปปั้นเชี่ยอะไรว่าสิงโตงูเหรอตัวเชี่ยอะไรเนี่ย
จอ เหี้ยรูปปั้นมันไม่ขยับวะ
หนักยังวะต้องจับให้ได้สองมือมันถึงจะถือขึ้น เออ ตอนนี้ขาดลิง มังกรแล้วก็กระต่าย
อ้าวนี่มันลิงหรือหมา
แล้วก็วัว
ได้หมาแล้วเหรอ
หมากูใส่ไปแล้วนะ
ต้องเรียนตามปีนักศัพท์เนี่ย
เออ
เอ้าไอ้ปูมาแล้วนี่ อู้ไม่ไม่ใครมีนี่
ไปไปตามหากัน เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
ดีครับอยู่กับซูมเซลซ่า
โอเคนี่ลิงนี่หว่า
มานี่
เอ้ย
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 ไม่แต่งตัวกันวะกูหัดแยกไม่ออก
เดี๋ยวก็ไปแต่ง
เป็นใครใครเป็นใครไหนชี้หน้า ที่นี่ใครนะ
นี่นี่นี่กูเจอรูปปั้นตัวเหี้ยอะไรวะ
โห นี่มันดีเลยแล้วกูคิดเอง
ไม่รู้กูตีกลองก่อนแล้ว
แล้วใครลากกูไปไหน
มาด้วยกันมาเร็วพันสองพันห้าไม่แตกนาย
อย่าพึ่ง
เฮ้ยกูตีกลองให้เลิกแต่งงานให้พวกมึงแล้ว ได้ยินปะ
ตีด้วยได้ยินได้ยิน
ตีหัวพ่อมึงแล้ว ไอ้พวกมึงรู้ว่าไม้นี้ไว้ทำอะไร
ไม่ไม่อยากรู้ด้วย
รู้เหรอ โดนกู
เอ้ยจะมันจะ
เครื่องหัวไปแล้วกูไปละ
ไปแล้ว ไอ้นนจับแพ้
อุ้ย
ไอ้ภูมิ
อย่าลืมออกเปลี่ยนเปลี่ยนนะทุกคน
ไม่อยากรู้จริงเหรอไม้นี้ไม่ทำอะไร
ไปตีกลองไง
ไม่ใช่ อะ มึงรู้จักไม้ป่ะภูมิ
ตายเหรออ๋อ
รู้จักรู้จัก
วัวเหรออ๋อวัว
ไม่แต่งตัวยังไงนะ
มันต้องไม่แต่งข้างหน้าหน้าเข้าเกมดิ
เอ้ยวันนี้ครบก่อนค่อยไปแต่ง ทำภารกิจก่อนทำภารกิจก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวแค่สองที่เองข้างหน้าเอ้ยข้างหน้ามีตัวนึง ไอ้นนท์ไปเดทกันกระเช้าขึ้นกระเช้ากัน
กูเกิดปีมะโรง
อ้าไปเดทกัน
กดได้ด้วยวะเนี่ยมันกดอะไรได้วะ
ภูมิ
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา อันใหม่ก็ได้
อ๋อ
กูเดียว
อันใหม่อันใหม่อันใหม่อ่ะ เอา
ดีเลยอะ
ขึ้นไป
เน็ตไม่ค่อยดี
เอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
เหี้ยชิบหายตกน้ำ
เออ
เออ
อ๋อ
แล้วก็ใส่เพลง
มองเห็นตัวเอง
เฮ้ยเหี้ยเรา
ไอ้บูมอย่าทำอะไรบูมไอ้บูมทำอะไรกูไอ้บูมกระดึบกูทำไม
กูทำอะไร
ไอ้บูมอย่าถอยไป บูมว่าอย่าใส่ตรงนั้น ไม่เอาตรงคอบูม
เฮ้ยโร โรแมนติกนะ
ไอ้บูม
เฮ้ยหันหลังเลยเหรอ
มันแพ้ใจโอ้เปล่า
ไอ้บูมจะจับกูหันหลังบูม ไอ้บูมทำเหี้ยไอ้บูมไอ้บูมตัวมันโยกด้วย
แล้ว
ไอ้
อืออือ
ไอ้ยี่มุมกล้องแม่งตัวกูหายไปโอ้ยมุมตากูแล้ว
โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็นตัวเองเลย
ผัดกัน
เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้กูไม่เห็นตัวกูเองไอ้บูมยาโอ
ลองได้ปะ
คิดสั้นเลยไอ้นี่ ไปแล้ว แม่งชอบเลือนลามพวกนี้
ไอ้นี่มันจะห่อต้นไม้ไว้ย
โอเคมีอะไรเกิดขึ้นวะ
ครับ มีโพ
เฮ้ยมีผู้ แค่เนี้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวมาแล้ว
เฮ้ยเฮีย โหเสียงอย่างดัง
เฮ้ยเหี้ย เซียมซี
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสหัวใจสุขสันต์
โอ้
โอ้ยนนท์เอานั่นแหละท่านั้นแหละรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย โดน
เฮ้ย
คารวะ
ทำอะไรกัน
คารวะ
วัด
มันใจ มันใจ มัน มันใจ ไอ้บูมเร็วๆมันใจ
โอเค
มันใจ
นับคำนับคำนับคำนับญี่ปุ่น
ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
สัตว์ไม่ได้ไปเล่นสักทีเหี้ยไม่เสร็จสัญญาแล้ว เอาไป